สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะครับพี่น้อง คติพาไปยามเอ่อ ตุ้มดักกบครับผม นี่ ก็ถ่ายให้เบิ่งเอ่อ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ เช้ามืดพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น ป่าเขา งามๆเอ่อลมหนาวพัดเย็นๆมาแล้วครับผม เส้นข้าไอเส้นทางเนาะครับบรรยากาศ ถนน ก็เป็นป่าเขาทั้งสองสองด่านเนี่ยครับ กี่ผ่านมาก็คนมาแล่นออกกำลังกายมาปั่นจักรยานเพียบเลยครับ บรรยากาศดีๆ ป่ะเดี๋ยวไปยามตุ่มกบของเฮากันดีกว่าครับพี่น้อง มาหอดหลังแรกแล้วเนาะครับพี่น้องเอ้ย ใส่ไว้ ตรงหนองนี่แหละครับ นี่ ตุ่มของเฮาเห็นเป็นขาวๆอยู่นะครับ เดี๋ยวครับ พาไปเบิ่ง จะได้กบหรือบ่ได้แต่ก็เป็นตามีอยู่เลยนะครับนี่เบิ่ง เป็นน้องไป มามาเบิ่งกันเอ๊ะมีห้อยเขาอยู่ครับพี่น้อง มีห้อยยันอยู่เดี๋ยวเบิ่งทางในมีตัวบ่ โอ้ นี่ มีอยู่ครับ นั่นนั่นนั่น นั่น นั่นเห็นเนาะ สองตัวเลยพี่น้องเอ้ย สองตัวครับหลังแรก ผลงานหลังแรกก็ได้แล้วครับสองตัว กำลังงามเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหลักให้เบิ่ง นี่ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้ ใหญ่ใหญ่เติบครับ ตัวหนึ่งใหญ่เติบ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งหลังต่อไปกันครับ หลังต่อไปครับผมใส่ไว้รอบน้องข้างน้องนี่แหละครับ นี่ ไอ้ตุ่มนี่ว่างอยู่นะครับ ไปไปเบิ่งไกลๆกันเลยครับ นี่มีห้อยอยู่ด้วยครับนี่ มีห้อยมาหนาตุ่มอยู่ เดี๋ยวเบิ่งทางในกันดีกว่า ข้างในจะได้ผลไหม อึ๊บ โอ้ ได้อยู่ครับนี่ หนึ่งตัว หลังนี้อีกหนึ่งตัว มันหมานอยู่ครับพี่น้องเอ้ยสามตัวแล้ว นี่ ล้างให้เบิ่งแล้วครับ ตัวกำลังงามแล้วครับ กบกำลัง กระดูกอ่อนๆ พระอาทิตย์ก็จะขึ้นแล้วเนาะครับพี่น้อง บรรยากาศในป่า หาอยู่หากินนี่แหละครับ ทุ่งหญ้าบรรยากาศดีๆเลยครับ ลมพัดเย็นเป็นยังเลยพี่น้องเอ้ยเข้าหน้าหนาว มาถึงหลังต่อไปแล้วเนาะครับ นี่แหละ ใส่ไว้ค้าง บวกค้างน้องนี่ เอ๊มีห้อยเขาอยู่ครับนี่ มีห้อยกบมาอยู่ เบิกทางไหนเนาะ โอ้มีอยู่ครับ อีกหนึ่งตัว เห็นนะครับ เอ๊มันนี่ หลังละ ตัวสองตัวเนาะพี่น้องเอ้ยนี่อีกหนึ่งตัว พอได้อยู่ น้องขางปลา หลังต่อไปอยู่ แถวน้องนี่แหละครับ ช่วงแถวนี้ ไปไปเบิ่งกันครับ อืม บ่เขาเลยครับ บ่มีห้อยกบมาเลย โอ้ บ่ค่อยหมานปานใดเนาะมื้อนี้ นี่ครับกะ มาฮอดบ้านแล้วครับ โอ้ กะหลังละโตเนาะ นี่พอได้อยู่แล้วครับ โตใหญ่ๆงามๆอยู่ก็มี เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะปลดออกให้ได้เบิ่งกันเนาะครับพี่น้องว่าจะได้สักตัวมื้อนี้ หาอยู่หากิน เรียบร้อยแล้ว แกะออกแล้วครับนี่ โอ้ก็ บ่ค่อยหมานปานใดเนาะแต่ก็ถือว่า พอได้อยู่ครับ ก็หกตัว ได้หกตัวเนาะก็พอไว้ ได้อ่อม ได้อ่อมได้ขัวครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เนาะก็ไปยามตุ่มแต่เช้าก็ให้เบิ่งบรรยากาศนำป่าเขาตอนเช้า ก็ขอขอบคุณหลายๆครับที่รับชม ขอจบคลิปแค่นี้เนาะครับผม ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม